ครับก็ขอสวัสดีนะครับพี่ป้าน้าอาลูกๆหลานๆทุกคนนะครับนะครับ วันนี้นะครับบุญร่วมมีดหมอนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับ มีดหมอของหลวงพ่อเดิมสองเล่มนะครับ เรียกว่า เป็นมีดควานช้างนะครับเพราะว่าความยาวนั้น สิบห้านิ้วนะครับ มีดยุบ ต้นนะครับก็จะ เป็นด้ามไม้ ฝักไม้นะครับ มีดยุบต้นนั้นใช้งานกันอย่างจริงจังนะครับเพราะว่าผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อนนะครับ กับ เหน็บกระเอวนะครับ ผู้ใดมีช้างก็เอาเป็นมีดควานช้างนะครับ ผู้ใด ไม่มีช้างนะครับก็เอาไปไว้ ประจำบ้านนะครับ เพื่อ เอาไปศึกษานะครับพึ่งพาพุทธคุณนะครับ ปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ ไม่ให้สิ่งเลวร้ายนะครับเข้ามาในชีวิตและครอบครัวนะครับ ป้องกันภัยร้ายต่างๆนะครับมีดของหลวงพ่อเดิม ป้องกันภัยนะครับ นี่นะครับเล่มแรกนะครับเรามาดูกันนะครับเล่มแรกอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ โอ้โหสวยงามมากเลยนะครับมีดเล่มนี้นะครับ นี่นะครับด้ามไม้ฝักไม้นะครับนะครับ มีดจุบต้นนั้นจะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับไร้รูปแบบนะครับ แหวนรัด ปลอกรัดกันมีดอย่างนี้นะครับ นะครับก็จะเป็นทองเหลืองนะครับบางเล่มนั้นก็เป็นเหล็ก หล่อดำนะครับผสมเงินนะครับ เป็นโลหะเงินอะไรงั้นนะครับนะครับแต่เล่มนี้นะครับเป็นทองเหลืองนะครับ นี่นะครับทองเหลืองเก่าจะออกสีคล้ำๆนวลๆอย่างนี้นะครับนะครับทองเหลืองเก่านะครับ นี่นะครับ ดูไม้นะครับ นะครับไม้เก่านะครับก็เป็นริ้วๆลอยๆอย่างนี้นะครับ รอยเหี่ยวรอยยุบรอยย่นของไม้นะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับมีดเล่มนี้สมบูรณ์อยู่นะครับ นะครับ หวายนี้นะครับเจ้าของเขารัดมาใหม่นะครับ เพราะว่า อันเก่ามันไม่มีนะครับเพราะว่า จะมีแต่ข้างบนนี้นะครับนะครับเป็นเชือกลงรัก ถักเชือกไว้นะครับนะครับ มีดยุบต้นนะครับเขาเหน็บกระเอวนะครับ เหน็บกระเอวตรงนี้ก็เลยไม่มีนะครับ แต่พอท่านตาน่าจะเสียไปนะครับ ลูกหลานก็เลยเอาไปนะครับ ถักหวายนะครับ ให้ช่างถักหวายมาใส่ใหม่นะครับ เพื่อความ แน่นหนานะครับยืดอายุการใช้งานนะครับนี่นะครับ เขาพกกัน นะครับประจำนะครับคนสมัยก่อนนะครับเดินทางไปไหนไกลๆนะครับ สมัยก่อนนี้นะครับจะเดินทาง ลัดป่าลัดทุ่งลัดดงลัดป่าลัดเขาไป นะครับ บางคนก็เป็นนายฮ้อยขายวัวขายควายอย่างนั้นนะครับบางคนนะครับ บางคนก็ เอาไปติดบ้านนะครับป้องกัน พวกผีปีศาจ นะครับคุณไสยมนต์ดำนะครับ พวกลมเพลมพัดอย่างนี้นะครับนี่นะครับ ป้องกันภัยร้ายต่างๆนะครับนะครับ ความยาวรวมด้ามสิบห้านิ้วนะครับเล่มนี้นะครับเฉพาะใบเก้านิ้วนะครับนี่นะครับ สิบห้านิ้วนี่นะครับเป็นมีดควานช้างขนาดใหญ่นะครับนี่นะครับ สิบห้านิ้วสิบหกนิ้วอย่างนี้นะครับ นี่นะครับเรามาดูภายในกันนะครับนี่นะครับ ภายในก็แห้งสนิทอย่างนี้นะครับนะครับ นี่นะครับไม้เก่านะครับเบาเลยนะครับเบานะครับ ลอยน้ำได้เลยนะครับ ความเบาความแห้งของไม้นะครับนะครับ เราก็มาดูบนใบมีดกันนะครับนะครับแบบนี้นะครับ ลายน่องสิง กนกนะครับ ลายน่องสิงนะครับโอ้โหนะครับดู นะครับแบบนี้เขาเรียกว่าสามร่องนะครับหนึ่งร่อง สองร่องนะครับสามร่องนะครับ หนึ่งสองสามร่องนะครับนะครับ ลายกนกสวยงามนะครับ เหล็กนะครับผสมมวลสาร เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับนี่นะครับ ออกเขียวๆคล้ำๆนวลๆอย่างนี้นะครับนะครับ นี่นะครับลายน่องสิงกนกนะครับ นี่นะครับ ยุบต้นนะครับ นี่นะครับโอ้โหดูครับก็ตอกลายนะครับสวยงามมากนะครับ นะครับเหล็กอย่างดีเลยนะครับนะครับ นี่นะครับ ความยาวของใบสิบ ไปความยาวของใบเก้านิ้วนะครับยาวรวมด้าม สิบห้านิ้วนะครับนี่สวยงามนะครับดูสันหนาๆเลยนะครับ นะครับ นี่นะครับ โอ้โหดูการเข้ากลั่นมีดนะครับแน่นเปี้ยสนิทเลยนะครับไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับ นะครับการเข้าคลั่งก็แน่นนะครับนะครับ มีดเล่มนี้นะครับนะครับมีความพิเศษนะครับ เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับนะครับ ดีนะครับ ตะกรุดนะครับตะกรุดทองตะกรุดเงินนะครับนี่นะครับตะกรุดนาคอย่างนี้นะครับ เล่มนี้นะครับโอ้โหไม่รู้ว่าเป็นนาคหรือเป็นทองนะครับแวววาวเลยนะครับ นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ทองกับนาคนะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับนะครับทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งละดอกนะครับ นี่นะครับ ท่านใดมองหาอยู่นะครับอยากจะได้มีดหลวงพ่อเดิมนะครับไปไว้บูชากันสักเล่มหนึ่งนะครับ นี่นะครับแนะนำเล่มนี้เลยนะครับนะครับราคาก็ไม่สูงนะครับด้ามไม้ ฝักไม้นะครับนะครับ โทรมาปรึกษาพูดคุยกันได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้านะครับนะครับ นี่นะครับยาวรวมด้ามสิบห้านิ้วเฉพาะใบ เก้านิ้วนะครับเล่มนี้นะครับมีตะกรุดทั้งสองฝั่งนะครับนะครับ เรียกว่า เล่มเดียวจบเลยนะครับไม่ต้องไปหาอะไรอีกแล้วนะครับนะครับ ในด้านพุทธคุณนะครับ นี่นะครับเราก็มาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับนี่นะครับเล่มนี้ก็เก่าไม่แพ้กันนะครับ นะครับ ยุบเดียวกันนะครับ ยุบต้นนะครับโอ้โหดูอายุน่าจะแตะแตะร้อยปีนะครับทั้งสองเล่มนะครับ ให้สังเกตที่ไม้นะครับความเก่าความเหี่ยวความย่นของไม้นะครับนี่นะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆก็ศึกษาไปด้วยกันนะครับเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ นี่นะครับ ไม้เก่าเป็นอย่างนี้นะครับไม้เก่าจะต้องมีรอยริ้วรอยเหี่ยวรอยย่นอย่างนี้นะครับนะครับ ทองเหลืองเก่านะครับนี่นะครับทองเหลืองเก่าก็จะเป็นคำๆเหลืองๆนวลๆอย่างนี้นะครับนะครับ จะไม่ออกแวววาวนะครับทองเหลืองเก่า นะครับ เกิดขึ้นมาจากธรรมชาตินะครับคราบไคลเหล่านี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับโอ้โหดูไม้นะครับ ความเหี่ยวความย่นของไม้นะครับนี่ สวยงามมากเลยนะครับ วันนี้เอามีดจุบต้นนะครับนะครับความใหญ่ นะครับระดับเป็นมีดควานช้างนะครับนะครับ แม้รัดฝักอย่างนี้นะครับเขาก็เอาทองเหลืองนะครับ นะครับเพื่อไม่ให้สนิมมันกินมันขึ้นมานะครับเพิ่มความแน่นหนานะครับนี่นะครับ สวยงามเลยนะครับแผ่นทองเหลืองนะครับ นะครับดูไม้นะครับโอ้โหนะครับ สวยงาม นะครับแบบนี้แท้ด้วยตาเปล่านะครับนะครับ อย่างนี้นะครับโอ้โหสุดยอดนะครับ ใครมองหานะครับอยากจะได้มีดหลวงพ่อเดิมนะครับไปบูชากันนะครับ แนะนำสองเล่มนี้ครับนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ความยาวเล่มนี้นะครับสิบหกนิ้วนะครับเพราะว่าด้ามจะยาวกว่านิ้วหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับ นะครับแต่ว่าใบนั้นเก้านิ้วเท่ากันนะครับ นี่นะครับ เรามาดูภายในกันนะครับนี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับโอ้โหนะครับดูครับ ทำเป็นแผ่นทองเหลืองปิดไว้อย่างนี้นะครับนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับไม้เก่านะครับ มีรอยริ้วๆเหี่ยวๆอย่างนี้นะครับนะครับ สุดยอดนะครับ เราก็มาดูบนใบมีดกันนะครับนี่นะครับ โอ้โหนะครับดูครับสวยงามมากเลยนะครับมีดเล่มนี้นะครับ นะครับเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ แต่ว่า ช่างตีมีดนั้นนะครับ เป็น ทางวัดของ หลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับเป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะครับ แต่ถ้าเป็นมีดหลวงพ่อเงินนั้นนะครับ จะตอกชื่อไว้นะครับ ครับหลวงพ่อเงินนะครับแต่ไม่มีชื่อแบบนี้เป็นของหลวงพ่อเดิมนะครับ นะครับ หลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองนั้นนะครับเป็น อาจารย์ของหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อเดิมนั้นไปเรียนวิชาต่างๆจาก ท่านนะครับนะครับ แล้วก็ช่างตีให้ช่างตีมีดนะครับ ตีให้ขึ้นมานะครับ นะครับก็เลยเป็น ช่าง ที่วัด นะครับพระปางเหลืองนะครับ อักขระต่างๆอย่างนี้นะครับนะครับ นะครับตอกไว้บน ใบมีดอย่างนี้นะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ นะครับ นี่นะครับคาถานะครับ ต่างๆเหล่านี้นะครับนะครับ นี่นะครับ สุดยอดทั้งสองฝั่งเลยนะครับนะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับนะครับก็โทรมานะครับ ราคา เปิดอยู่ที่ผมราคาปิดอยู่ที่ท่านนะครับต้องการนะครับ ราคาเท่าไหร่ก็บอกมานะครับนี่นะครับ ความสวยงามนะครับนะครับอุสามตัวเลยนะครับนี่นะครับมีดยุบต้นจะเป็นอย่างนี้นะครับอุสามตัวเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับยันใบพัดนะครับหรือว่ายันสามนะครับ นะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับ ความยาวของใบนี่เก้านิ้วนะครับนะครับดูในร่องนะครับ นี่นะครับมีดยุบต้นนะครับจะมีรอยตอกรอยเซาะอย่างนี้นะครับเป็นคลื่นๆนะครับ นี่นะครับ เหล็กก็อย่างดีเลยนะครับ นะครับ แบบนี้ตัดสินใจได้ง่ายนะครับเพราะว่ามีดยุบต้นนั้นนะครับแท้ด้วยตาเปล่านะครับนี่นะครับการเข้าคลั่งก็แน่นเปรี้ยเลยนะครับ นี่นะครับสวยงามมากนะครับ ท่านใดสนใจนะครับมองหาอยากจะได้มีดหลวงพ่อเดิมนะครับไปบูชากันก็แนะนำเล่มนี้นะครับนะครับ ดูครับเหล็กอย่างดีเลยนะครับ ผสมมวลสารหลายอย่างนะครับเหล็กสมัยเก่านะครับ นะครับ นี่นะครับทองเหลืองเก่าก็ต้องออกสีแบบนี้นะครับนะครับ สวยงามนะครับ ต้องการเล่มไหนนะครับ ก็โทรมาปรึกษาพูดคุยกันนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับนะครับ นี่นะครับ วันนี้เอานะครับ มีดขนาดควานช้างนะครับ สิบห้า นิ้วทั้งสองเล่มนะครับ มาให้ชมกันนะครับ นะครับ ยันพระปิดตามหาอุดนะครับ แล้วก็ยันนโมพุทธายะนะครับ แล้วก็ ลายน่องสิงนะครับ กนกนะครับ นี่นะครับ สนใจเล่มไหนนะครับ ก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ นะครับ บุญร่วมมีดหมอนะครับนำเสนอสองเล่มนะครับ ส่วนท่านจะเลือกเอาเล่มไหนนั้นนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์กดติดตามไว้นะครับเผื่อคลิปทั้งหน้านะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ